ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับ DARKZESTERz Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาลง Subway นะครับ
Nope.
หากันแตกเนาะ ลงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้กันแตกเนาะ วันนี้ไม่รู้ว่าจะต้องลงกี่รอบเนาะ แต่คิดไว้คร่าวๆก็น่าจะประมาณสัก20รอบอะ วันนี้ผมมีบัตร64ใบ จะลงยาวๆเลยนะ ลงคนเดียวนะ ไม่มีใครลงด้วย หรือใครจะมาจ้างก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยว ราคาคุยกันนะครับ ราคาไม่แพงครับ เอาละ เสียเวลามาเยอะละ ไปเลยดีกว่าไป <coughs> โอ้ 20,000 XP เลยนะครับ ผมมีบัตร XP คูณ3ใบนะครับ ผมกด นะ มันก็เลยได้เยอะ เอ้า ของเต็มอ่ะ ลงรอบเดียวของเต็มเลยวะ <coughs> การแตกต้องมาแล้วไหม จะได้แต่รอบแรกหรือเปล่า ดีนะครับทุกคน พีน่าจะได้เยอะขึ้นเนาะ รอบแรกผ่านไปครับ โห 20,000 เลย เยอะเยอะเยอะเอาเรื่องอันเนี้ย ขึ้นบอกด้วย เจอตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ กำลังจะบอกบอสซับแล้วก็เจอจริงๆด้วย จบยากแล้วตอนเนี้ย เวลาเจอบอสซับทีไรนี่ โคตรลำบากนะครับ ผมบอกเลย โจ๊กเกอร์ไม่เก่ง มีตัวเก่งตัวบอสซับ นี่ไงอีพลาดแล้ว อุ้ย จบ S จบ S อุ้ยจะ S จะ S อยู่แล้ว เกิน20วิแล้วผมว่าไม่ได้หรอก อ๋อเรียบร้อย เพราะไอ้บอสซับตัวเดียวเลยนี่ ไม่งั้นได้ S แล้วนี่ เนี่ยโอ้โห เลยไป10วิอะทุกคน จบละ บอสซับ ดีผมไม่แรงด้วยนะครับ ไม่แรงเท่าไหร่เนาะถ้าแรงกว่านี้ก็น่าจะ จบได้อยู่เมื่อกี้นี่ พลาดเลย เสียดายครับเกือบได้ S รอบที่3ผมจะจบ S ได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย รอบที่4โอ้โห ไอ้สองแฝดนรกนี่อีกแล้ว
A few moments later.
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงรอบที่8แล้วนะทุกคนนะ ไม่รู้เราจะได้ของอะไรดีๆจากมันหรือเปล่าเนาะผมยังไม่เคยได้ของแรจากโจ๊กเกอร์เลยนะผมพูดตรงๆตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยจนตอนเนี้ย1 เดือนแล้วยังไม่เคยได้ของแรเลยเฮ้ยกันแตกเฮ้ย รอบที่8กันแตกมาทุกคนเฮ้ยอยากเฮ้ยได้กันแตกแล้ว โอ้ยนึกว่ามันยังไม่มาเนี่ย ปกติผมต้องลงประมาณ20รอบอะกว่ากันแตกจะมาใบหนึ่งเนาะ อันนี้แค่8รอบมาเลยอะวันเนี้ยเฮ้ยวันนี้หมานจัดหมาน โอ้โหหรือว่ามันให้แบบ ปลอบใจที่ผมเจ๊งไปกับไอ้ไข่เมื่อวานหรือเปล่าวะ โอ้โหเทียบกับไข่เมื่อวานนี่ไม่ได้เลยนะ ไข่เมื่อวานนี่เจ็บจี๊ดนะผมบอกเลยนะ โอ้โห มาแล้ว1ใบผม เดี๋ยวผมไม่ขายนะผมจะตีบวก skill นะเดี๋ยวตีให้ดูเลย ครบ10รอบเดี๋ยวผมไปตีบวกให้ดูเลย ถ้าบุญวาสนามีก็ติดนะถ้าไม่ติดก็ตามสภาพอะทุกคน <laughs> เสีย1ใบเลยนะ ได้แล้วได้แล้วกระเตกเฮ้ยมาจริง สุดจัดเลยว่ะทุกคน <laughs> รอดูเลยรอดูเลย มาครับทุกคน รอบที่9ถ้ากันแตกตกอีกสักใบวันนี้ก็น่าจะหลับฝันดีอ่ะทุกคน <laughs> ปกติ ได้แบบ ไม่เกิน1ใบอ่ะ รอบสุดท้ายครับทุกคน เดี๋ยวจะออกไปสรุปแล้วก็ตีบวก skill ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ช่องที่แบบ เพิ่งเริ่มทำนะครับ กันแตก กันแตกไม่มีเลย อยากได้กันแตกอะเพื่อน ขออีกได้ไหม ขอได้ไหม เอา โหผมไม่ได้อยู่ใกล้มันเลยนะเมื่อกี้ ฟังอย่า เอา รับลงซับนะครับงานไว ตอนนี้เล่นคนเดียวก็เลยชิลไปหน่อย สรุปก็ไม่ได้อะไรนะครับรอบที่10มาครับเรามาดูผลประกอบการนะหลังจากที่ลงซับไป10รอบ เริ่มที่เงินเลย ตอนแรกผมมีอยู่ น่าจะ 350K นะตอนนี้ขึ้นมา 600K ก็ได้ประมาณ 200,000 นะครับ 250,000 250K ก็ได้เยอะอยู่นะครับ10รอบ ถือว่าคุ้มค่ายาเลยแหละ10รอบเนาะ ของที่ได้นะครับก็มีขอบฟ้า1 2 3 4ขอบฟ้า5ชิ้นนะครับแล้วก็ ที่ดีๆหน่อยก็มี2ชิ้นเนาะเฮ้ย1 2 3 4 5 6 6ชิ้น แล้วก็นี่ครับไฮไลท์ของเรา กันแตก1ใบผมได้กันแตก1ใบแล้วผมก็ได้ใบบวกมา5ใบด้วยนะ แล้วก็ลูกแก้ว11นะครับ ขยะนินจาอีกเยอะเลย ประมาณนี้นะครับ เอาแหละถึงไฮไลท์ของเราแล้วทุกคน ทุกคนคิดว่าผมจะตีบวกติดไหม นี่ ตี skill นี้ก่อน skill นี้ใช้บ่อยนะครับ5ใบ จัดไป เอ้ยติดเว้ย
Nope.
ต้องติดแล้วแหละ โอ้ บวก3บวก4เฮ้ยจะ
Nope.
บวก5เฮ้ยมาแล้วมาแล้วบวก5บวก6เฮ้ยบวก6ติดเฉยว่ะทุกคน ขึ้น7ผมว่าไม่น่ารอดว่ะ ขึ้น7ไหม ไม่ดีว่ะ นี่ ผมจะตีอันนี้แล้วก็ เฮ้ยมีดึงใบด้วย ติดเถอะ บวก9ไอสัตว์